อยู่กับน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนครับ ในวันนี้ผมก็ยังอยู่กับกวักมรกตดำด่างครับ ต้นนี้มีสีที่สวยมากครับ ก็คือมีทั้งติดชมพู แล้วก็มีทั้งลักษณะที่เป็นดำด่างส้มครับ ก็ใครสนใจนี่สะสมได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัด นะ แล้วก็จะชำเอาไว้ก่อนนะครับ นี่โดยเราก็ตอนอันดับแรกเราต้องเลือกมุมก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามีวิธีการตัดแล้วก็ในการที่จะแยกชิ้นส่วนอย่างไรบ้างตามชมในคลิปนี้เลย การที่เราจะตัดแยกเจ้ากวักมรกตดำด่างนะครับ ก็คือเป็นต้นไม้ที่โตช้านะ แล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ต้นนี้มีความสวยงามก็คือมีความด่างที่แบบชัดเจน ทั้งด่างแบบชมพู แล้วก็มีความแบบด่างส้มอยู่ในใบในต้นเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งก็เชื้อด่างนี้ค่อนข้างดีเลยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการตัดนะครับ เพื่อที่จะเอาไปแพร่พันธุ์แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ แล้วก็ยังทำการโดยอันดับแรกเราเลือกมุมที่เราจะตัดก่อนแล้วตัดไหนเล็งก่อน อันนี้นะครับผมวางแผนว่าผมจะเหลือไว้2ใบนะ2ใบนับจากล่าง เนื่องจากว่า2ใบล่างเนี่ยเขาก็จะเป็นใบที่มีความด่างอยู่นะครับ แล้วก็จะทำให้เหมือนกับว่าต้นไม้เนี่ยเขามี DNA หรือว่ามีพันธุกรรมด่างเนี่ยคงไว้อยู่นะครับ เราจะไม่ตัดทั้งหมดนะ แล้วก็เราก็จะเอาใบที่เหลือข้างบนเนี่ยนะครับ นี่ทำการ แยกชิ้นส่วนแล้วก็เพาะพันธุ์ต่อไปนะครับ แล้วก็จะแบ่งปันในคนที่สนใจนะครับ โอเคมาเดี๋ยวตัดชึบกันอันดับแรกเดี๋ยวเล็งก่อนแล้วจะต้องตัดตรงไหนนะเดี๋ยวเราก็จะตัดมุมนี้ นี่ครับลงมีดทีเดียวนะ ให้มันขาดนะ ได้มาแล้วก็ นี่ครับสวยงาม เดี๋ยวเราก็จะทำการ ชำแหละต่อไปนะครับ ดูกันนะต้องพ่อบ้านลุยสวนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดอันนี้ครับเนี่ยใบที่อยู่ล่างสุดเนี่ยนะครับ อันนี้มันเป็นใบดำนะ เพื่อที่จะทำการแบ่งปันอันนี้เป็น ใบดำในกิ่งด่างเลยนะ ใบดำในกิ่งด่างนะครับ อันนี้ก็จะแบ่งปันในราคาถูกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดแล้วนะ ใบดำในกอในกิ่งด่าง ตัดครับ หลังจากที่เราทำการตัดต้นกวักมรกตดำด่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามาแยกชิ้นส่วนกัน นี่แหละครับ อันนี้เราก็ตัดจากโคนมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องวางแผนก่อนนะว่าเราจะตัดอะไรบ้างนะ อันนี้เนี่ยเรามาส่องดูก่อนจะเห็นว่า ทุกใบเนี่ยนะครับเขามีความด่างทั้งหมดเลยนะ ด่างทุกใบครับแล้วก็อันนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเรียกว่าก็คือมีความด่างเนี่ย ทะลุลงมาเลยนะทะลุ ชั้นใบมาเลย ก็เป็นต้นใบกวักมรกตที่สวยนะครับ มีตัวล่างสุดเนี่ยนะครับใบล่างสุดก็ความด่างเขาก็จะน้อยกว่าเพื่อนแต่เห็นไหมครับว่าในชั้นใบเนี่ยมันก็ มีความด่างนะมีความด่างที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ด่างเยอะด้วยนะครับ นะทุกใบเลยเพราะนั้นผมก็จะ จุดประสงค์เนี่ยนะครับเราก็จะทำการขยายพันธุ์ให้ได้ปริมาณที่เยอะเพราะนั้นผมก็จะ แยกชิ้นส่วนนะทุกใบเลยนะครับออกมาอันนี้ก็มีอยู่กี่ใบเนี่ย5 6ใบเราก็จะแยกชิ้นส่วนออกมาเป็น6ใบนะครับ ก่อนที่เราจะทำการตัดนะครับเราก็ต้องเลงก่อนนะว่าเราจะลงมีดตรงแนวไหนเนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากว่าเวลาที่เราลงมีดไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดความช้ำหรือเสียหาย ของต้นไม้ของเรานะครับถ้า ดูไปแล้วเนี่ยนะก็คือตามทฤษฎีก็คือเชื่อว่า บาดแผลจากตัวที่เราลงมีดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นประมาณสัก1มิลนะก็คือเหมือนก็จะมีความเสียหายของเนื้อเยื่อไปนะครับผมประมาณ1มิลจากตำแหน่งที่เราลงมีดไปเพราะนั้นเราจะต้องทำการที่จะเล็งก่อนว่าเราจะปาดตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมก็จะทำการ แยกชิ้นส่วนทีละใบทีละใบให้ดูนะครับเริ่มจากตรงโคนก่อนตรงโคนเนี่ยนะครับโฟกัสตรงนี้ผมก็จะทำการเฉือนตรงบริเวณนี้ ตรงช่วงนี้นะครับให้ติดก้านอวบขึ้นมานิดนึงด้วยนะครับเราจะให้มันติดก้านใหญ่ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาแต่ใบอันนี้อย่างเดียวเนี่ยเหมือนกับว่า ความสารพันธุกรรมในความไอ้นี่ของเขาก็ในความด่างหมายถึงว่าอัตราการ งอกหรือความแข็งแรงเนี่ยถ้ามีตัวก้านใหญ่เนี่ยก้านแกนหลักมาด้วยเนี่ยมันก็จะ มีโอกาสในการขึ้นรากได้เร็วกว่าที่เราจะตัดแค่เฉพาะชิดโคนใบอย่างนี้นะครับเดี๋ยวตัดให้ดู นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลงตำแหน่งนี้นะครับลงมีดตรงตำแหน่งนี้เลยโอเค ชึบเข้าให้ นี่ครับพอตัดออกมาแล้วนะครับเราก็จะได้ ตรงตัว ทั้งใบ แล้วก็ตรงบริเวณติดก้านอวบด้วยนะครับมันก็จะทำให้อย่างที่บอกนะจะทำให้อัตราการขึ้นรากเนี่ย มันเร็วกว่านะอย่างนี้นี่ ใบต่อไปนะครับ ก็จะทำตรงแนวนี้ ปาบก็ให้ มีดต้องคมนะครับนี่ได้มาอีกใบหนึ่งแล้วเมื่อกี้จะเห็นว่า เวลาเฉือนเนี่ยมันคือนี่รับมาแล้วนะครับแต่ว่ามันยังคมไม่พอก็เลยต้องเอาไปรับใหม่อีกทีหนึ่ง ต้องใช้มีดคมๆเลยหรือจะใครจะถนัดใช้คัตเตอร์ก็ได้นะ นี่แนวต่อไปก็แนวนี้ ตรงนี้นะครับ แยกชิ้นส่วนเสร็จแล้วนะครับแยกชิ้นส่วนเสร็จแล้วนี่ ก็ทุกใบของกิ่งนี้ด่างหมดเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ด้านหน้านะเดี๋ยวโชว์ด้านหลัง อันนี้คือด้านหลังนะครับด่างทุกใบแล้วก็เราก็จะทำการขยายพันธุ์โดยการชำน้ำไปก่อนเราก็ใช้โฟมเนี่ยครับไอตัวโฟมที่ห่อผลไม้นะแล้วก็ตัดมาเนี่ยตัดมาลักษณะนี้แล้วก็ลอยน้ำแล้วก็เอาใบเสียบไปเนี่ยครับผมก็จะเตรียมไว้2อันนะคือเรามี6ใบก็ถาดหนึ่งก็ใช้สัก3ใบจะได้มีช่องว่างให้เขาหายใจนะครับให้แต่ละใบเขาเจริญเติบโตแล้วก็สังเคราะห์แสงได้ แล้วก็เราก็มาเสียบ ตรงๆแบบนี้ได้เลย คือจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะวางใส่6อันเลยก็ได้แต่ว่าแนะนำนะครับว่าเราควรจะต้องเว้นช่องไฟของแต่ละอันเพื่อ ให้แต่ละใบเนี่ยเขารับแสงได้เต็มที่แล้วก็ไม่บังแนวแสงกันและกันครับเพราะว่าตัวแสงแดดเนี่ยแหละครับมันก็จะเป็นตัวอันนึงเป็นตัวกระตุ้นอันนึงทำให้รากของเราเนี่ยรากของไอตัวเจ้าต้นไม้ของเราเนี่ยมันงอกมาได้เนี่ยครับ จะเห็นว่าถ้าเราทำลักษณะอย่างนี้นะครับไอตัวจุดไอที่ตรง ตุ่มข้างล่างนะครับมันก็จะสัมผัสน้ำอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าน้ำจะแห้งน้ำจะขึ้นน้ำจะลงเนี่ยน้ำจะแห้งไปนะ แห้งลงไปเนี่ยระดับต้นไม้นะครับชิ้นส่วนตรงที่เราจะให้มันขึ้นรากเนี่ยเขาก็จะมีสัมผัสน้ำอยู่ตลอดเวลาอันนี้เนี่ยประมาณสัก สัปดาห์ที่2นะเราก็จะเห็นติ่งรากเป็นตุ้มรากมาแล้วนะครับแล้วก็พอเข้าสัปดาห์ที่3ที่4เนี่ยเราจะเห็นว่ารากเขาก็จะงอกออกมาแล้วนะครับอย่างชัดเจนนะเดี๋ยวผมก็จะทำการ อัปเดตให้เป็นระยะระยะนะครับ โอเควันนี้ก็ เดี๋ยวขอตัวไปทำอีก3ใบที่เหลือให้จบนะครับ ก็เป็นเคล็ดลับนะครับแล้วก็เทคนิคก็มาเล่าสู่กันฟังครับมือใหม่มือเก่าก็สามารถที่จะเอาความรู้นี้มาประยุกต์ใช้กันได้นะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม กดแชร์ให้เพื่อนดูนะครับกดไลค์กดแชร์กันไปแล้วก็ส่งให้เพื่อนดูนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนผมน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนสวัสดีครับ